วันนี้ในที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าที่ประชุมได้มีมติชดเชยอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ให้กับโรงสีที่รับซื้อข้าวจากเกษตรกรเพื่อช่วยลดปัญหาข้าวล้นตลาดภายใต้โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป้าหมาย สี่ ล้านตันโดยคณะกรรมการนโยบายและมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรหรือคชก.จะเป็นผู้จ่ายเงินชดเชยไปก่อนประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทและเตรียมเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้พร้อมจ่ายเงินให้ชาวนาทั่วประเทศไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าบริหารจัดการข้าวที่มีมติไปแล้วรวม สี่ล้านหกแสนแปดหมื่น ครัวเรือนทั้งนี้ปัจจุบันราคาข้าวปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งราคาข้าวสารและข้าวเปลือกทุกชนิดโดยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อตันและได้มีการเปิดจุดตลาดนัดและหารือโรงสีทำให้ราคาเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อตันเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตัน
เรื่องชาวนาได้ไร่ละพันบาทที่เราให้เป็นค่าบริหารจัดการข้าวนะครับแล้วบอร์ดของธกสก็ได้ลงมติสนับสนุนอนุมัติให้ดำเนินการตามแผนงานนี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ด้านนายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ระบุว่าที่ประชุมคณะกรรมการหรือบอร์ดธกส.ยังได้เห็นชอบโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมจัดทำแผนการโอนเงินส่งถึงมือเกษตรกรเป็นรายภูมิภาคแบ่งเป็นห้ารอบเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปทั้งนี้หากเกษตรกรมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นภศรแก้วคำรายงาน